สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน วันนี้พบปะและเจอเจอกันกับสาวดำพารวยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแฟนคลับที่รักจ๋าวันนี้นะคะฝนก็ตกอีกเหมือนเดิมค่ะนะคะตกอีกเหมือนเดิมค่ะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน นะคะ ตกอีกเหมือนเดิมค่ะตกได้ตกดีเหมือนอยู่ภาคใต้เลยแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน เช้านี้ฝนตกตกทุกวันตั้งแต่สาวดำมาอ่าสิบ สิบสี่สิบห้าวันก็ตกอยู่อย่างนี้แหละค่ะนะคะแฟนคลับหลายๆท่านนะคะก็คงจะมีได้รับโชคกันไปนะคะ ก็คงจะได้รับโชคกันไปก็ขอสวัสดีทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งงามๆงามๆนะคะสาวดำพารวยก็ได้โชคค่ะไม่ไม่ถูกเอ่อนั่นนะคะพูดตรงไปตรงมาก็ไม่คือไม่ถูกใต้ดินค่ะแต่ถูกลอตเตอรี่สามตัวนะคะ เกือบจะเด้งแหละนะ <laughs> เกือบจะไอ้นี่เขาอะไรล่ะของสาวดำข้างหน้าเป็นเก้าหนึ่งแปดนะคะถ้าเป็นหนึ่งแปดเก้าก็คงจะได้เป็นเป็นสองเด้งอะเนาะสาวดำก็เลยมาได้เก้าแปดศูนย์ยี่สิบใบค่ะ นะคะได้เก้าแปดศูนย์ยี่สิบใบแฟนคลับที่รักทุกท่าน นะคะหลายๆท่านก็มีโชคมีลาภกันไปกับเลข อ่าพ่อปู่นะคะเลขของพระน้องนะคะพระน้องที่ไปเอากับอ่าปู่เจ๊กนะคะ ปู่เจ๊กค่ะท่านให้ถูกอ่าสองตัวนะคะข้างบนไอ้งวดที่แล้วท่านก็ให้เก้าสามบนเอ้ยเก้าสามล่างขอโทษค่ะออกออกเก้าสามบนเนาะ งวดนี้ท่านก็ให้ อ่างวดออกเมื่อวานนี้วันที่สิบหกเนี่ยท่านก็ให้หนึ่งเก้าหนึ่งสี่เก้าบนเลขล่างท่านให้หนึ่งห้าก็ไปออกบนอีกเหมือนเหมือนเคยนะคะแต่ทีนี้ อ่าส่วนว่าเลขพ่อปู่เรางวดนี้ไม่เข้านะคะแฟนคลับที่รักทุกๆท่านนะคะตรงไปตรงมากับจากสาวดำพารวยนะคะแฟนคลับไม่ต้องเสียใจไม่ต้องผิดหวังนะคะไม่ต้องไม่ต้องเสียใจเลยค่ะงวดหน้ายังมีนะคะแฟนคลับที่รักทุกๆท่านนะคะพ่อปู่ก็ท่านก็บอกแล้วนะคะสาวดำทำอ่าบันไดทำศาลให้หลวงให้ให้ปู่ให้ให้หลวงลุงแล้วนะคะท่านก็มา ประทับร่างมาบอกแล้วนะคะว่าท่านจะให้สามตัวถือว่าท่านได้เคยให้สามตัวมาสามสี่งวดแล้วนะคะ นะคะก็พอดีมกทายกมาด้วยสาวดำก็จะถามนะคะ ค่ะ อ่าอันผู้ผู้แจ็คเพิ่นให้ไอ้งวดแรกไอ้ยังก็ค่ะสองสองแปดสองหกแปดบ่
แม่นครับ
เออค่ะท่านผู้ชมนะคะมกทายกมาด้วยวันนี้นะคะคือก็คือหลวงลุงนี่แหละค่ะก็คือพ่อปู่อยู่ที่ หมู่บ้านอะไรนะ
บ้านสบาซอ
ค่ะหมู่บ้านสบาซอค่ะแฟน
ตำบลตำบลกุดเสลา
ตำบลกุดสลาหมู่บ้านสบาซอตำบลกุดสลาอำเภอกันทรลักษ์
อำเภอกันทรลักษ์
จังหวัดศรีสะเกษนะคะท่านผู้ชมท่านอยู่ที่ สำนักสงฆ์ในป่าช้านะคะซึ่งเป็นหลวงลุงของ พระน้องแล้วก็ของสาวดำค่ะนะคะวันนั้นสาวดำไปหาท่านก็ดีใจท่านก็บอกว่า นาคีน้อยลูกสาวพ่อปู่ศรีสุโธมาหาหลวงลุงท่านก็ถามว่าทำไมเพิ่งมาไม่ทำไมไม่มาตั้งแต่นานๆหลายๆงวดสาวดำก็ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้รู้จักกับพระน้องแล้วก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นลูกสาวของพ่อปู่ศรีสุโธค่ะตอนนี้รู้แล้วท่านก็บอกว่า อยากจะได้บันได นะคะอยากจะได้บันไดกับอ่าหลาน นะคะอยากจะได้กับหลานคือสาวดำเนี่ยมีศักดิ์เป็นหลานท่านนะคะแต่ทีนี้สาวดำก็ทำบันไดแต่ว่ากำลังเทปูนแล้วก็ฝนตกนะคะมันก็นั่นลงมาช่างก็ไม่สามารถทำได้นะคะก็ท่านบอกว่าให้ไปเอา มาบอกให้ไปให้พระน้องไป กับ สาวดำเนี่ยนะคะกับลูกศิษย์ พ่อปู่เนี่ยไปเอานะคะท่านให้ไปเอาวันที่ยี่สิบห้านะคะท่านบอกแล้วนะคะ ท่านบอกแล้วค่ะท่านบอกว่าให้ไปเอาวันที่ยี่สิบห้า ห้า ห้าท่านพูดอย่างนี้นะคะอ่าคือวันที่ยี่สิบห้าค่ะแต่ว่าท่านบอกว่าให้ไปเอาวันที่ยี่สิบห้า ห้า ห้าท่านพูดอย่างนี้นะคะ งวดเมื่อกี้นี้สาวดำไม่ไม่ไม่รู้นะคะเพราะว่า อ่าพ่อปู่หลวงลุงเนี่ยแหละค่ะ ท่านบอกกับ อ่าลูกศิษย์ลูกหาของ ของของพ่อปู่ที่ไปเอางวดก่อนนะแต่สาวดำไม่ได้ไปก็คือสาวดำไม่ไม่รู้เรื่องเลยนะคะ พ่อปู่ก็ได้บอกว่าให้ไปเอาวันที่สิบห้า แต่ หมายถึง ท่านให้ไปเอาเลขวันที่สิบห้า นะคะ สาวดำก็เลยเลยไม่รู้เรื่องไอ้ของเรื่องงวดที่ผ่านมานะคะก็เพิ่งรู้งวดนี้แหละเพราะฉะนั้นวันนี้สาวดำก็มาบอกแฟนคลับว่าไม่ต้องเสียใจนะคะถึงท่านไม่ได้ถูกของพ่อปู่แต่ทุกท่านก็จะคงจะถูกของพระน้องนะคะซึ่งสาวดำก็พูดชัดเจนนะคะว่า สำหรับเลขนี้เป็นเลขของพ่อปู่ เจ๊ก ซึ่งพระน้องได้พาลูกศิษย์ลูกหาพาโยมพี่มาเอากับ ปู่เจ๊กท่านให้มาแล้วว่าให้มาช่วยกันสร้างวัดสร้างวาแล้วก็ท่านก็อยากได้ผลไม้เก้าอย่างพร้อมทั้งหัวหมูหนึ่งหัว นะคะทุกคนก็จะ นำไป ถวายท่าน ตามที่ พระอาจารย์ท่านบอกนะคะแต่ตอนนี้พระอาจารย์ท่านยังไม่ได้บอกว่าไปไปไหว้ท่านวันไหนอันนี้ของปู่เจ๊กนะคะ แต่วันที่ยี่สิบห้าจะไปเอากับหลวงลุงค่ะหลวงลุงท่านอยู่ที่สำนักสงฆ์ล้างที่ป่าช้านะคะที่ บ้าน
บ้านสวาซอ
บ้านสวาซอ ตำบล
สเหลา
ตำบลกุดสลานะคะอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะสาวดำพาเรือก็ยังอยู่ที่นี่ค่ะนะคะกับน้องชายนะคะกับน้องสะใภ้นะคะอ่ากับกุ๊กแมนนะคะแล้วก็ พ่อปู่ก็ไม่ให้กลับเช่นเดียวกันนะคะส่วนวัตถุมงคลที่แฟนคลับทุกท่านสั่งมานะคะตอนนี้ท่านไม่ต้องกลัวแล้วนะคะพ่อปู่อนุมัติมาแล้วค่ะตอนนี้น้องโอก็ เดินทางกลับวันนี้นะคะเพราะว่าพ่อปู่ให้หลานน้อยกลับวันนี้นะคะน้องโอก็มาสามสอง สองหรือสามวันนี้ สองสามวันนี้เนาะ น้องโอมาสามวันนี้นะคะเพราะว่ามามาตามที่พ่อปู่ให้มาเอาแล้วก็เอาไปส่งให้แฟนคลับให้ทั่วทุกทุกทุกคนทั่วหน้ากันนะคะ ค่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แฟนคลับ ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะมีปัจจัย มาช่วยกันสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งใหม่นะคะซึ่งก็ก่อทำมาได้เยอะแล้วแต่ถ้าฝนไม่ตกนี่สาวดำคิดว่าก็น่าจะใกล้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่นี่ฝนตกเป็นเดือนแล้วท่านผู้ชม ตกทุกวันนะคะแต่ภารกิจสาวดำก็มีทุกวันนะคะ มีทุกวันเมื่อวานนี้พ่อปู่ก็บอกพอพ่อปู่ลงประทับร่าง ท่านก็เรียกหาลูกสาวแล้วท่านก็บอกว่า ท่านบอกว่าท่านก็รู้ว่าลูกสาวทำงานหนักท่านก็บอกว่า อ่าให้ ให้แต่งตัวนะลูกแม่ย่าท่าน ชอบแต่งตัวท่านบอกสาวดำอย่างนี้นะคะ <laughs> นะคะก็เล่าแฟนคลับฟังเนาะสำหรับแฟนคลับที่สำหรับสำหรับแฟนคลับที่ เข้าใจสาวดำแล้วก็ติดตามสาวดำมาตลอดตั้งแต่เปิดช่องมาเป็นเวลา ปีน่าจะปีหนึ่งนี่แหละนะคะปีได้สิบเอ็ด สิบสองเดือนนี่แหละค่ะ ก็ขอให้ทุกๆท่านติดตามต่อไปนะคะสักวันก็ต้องเป็นของเราค่ะวันต่อไปนะคะท่านอาจจะเป็นเศรษฐีคนใหม่ของประเทศไทยก็ได้นะคะมันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ ก็ บ้านพี่น้องปองไป พี่ ดูปุ่นเนาะผู้ใดอยู่จังหวัดใดจังหวัดใดกับฝนก็จะตกคือกันเนาะค่ะเนาะ ฝนก็จะตกเหมือนกันอย่างนี้แหละค่ะเหมือนกับที่อยู่ศรีสะเกษนี่แหละค่ะตกก็ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยค่ะแฟนคลับทุกท่านนะคะ นะคะสาวดำก็ได้เลขสามตัวได้เก้าแปดศูนย์นะคะ เก้าแปดศูนย์นะคะเพราะว่าสาวดำซื้อ <coughs> โทรศัพท์ใหม่นะคะ <coughs> ขอโทษจ้ะ ก็ได้ได้ได้หมายเลขโทรศัพท์ลงท้ายด้วยแปด เก้าศูนย์นะคะก็เลยซื้อลอตเตอรี่ <laughs> ขับหกหางนะคะก็เลยได้ยี่สิบใบนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งห้าห้าหนึ่งสาวดำก็ซื้อเหมือนกันค่ะตัวละห้าพันบอกตามตรงนี่แหละค่ะอยากจะพูดโกหกนะคะแต่มันพูดไปไม่ได้แล้วค่ะเพราะลิ้นมันไม่ไปนะคะก็สาวดำก็ซื้อหนึ่งห้าห้าสี่นั่นแหละตัวละห้าพันนะคะแต่ปรากฏว่าอ่าคนที่เขียนกลับไม่ได้เขียนนะคะก็ แต่ตัวอื่นเขาก็เขียนหมดละค่ะเขียนหมดนะคะก็ถือว่าดวงของสาวดำยังไม่ได้นะคะ นะคะไม่งั้นก็ได้สี่แสนแล้ว <laughs> นะคะไม่เป็นไรค่ะงวดนี้ไม่ถูกสาวดำก็ไม่ได้เสียใจค่ะเพราะงวดหน้าก็ยังมีอยู่นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำด้วยดีเสมอมา สำหรับแฟนคลับที่สั่งครีมนะคะสั่งวัตถุมงคลทุกอย่างของพ่อปู่นะคะท่านไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้สาวดำรับประกันนะคะแต่มันล่าช้าไปเพราะว่าวัตถุมงคลที่ท่านสั่งมันไม่ครบค่ะ บางท่านสั่งสองอย่างสามอย่างสี่อย่างแต่ที่สั่งอย่างเดียวนะไม่มีเลยค่ะเพราะฉะนั้นสาวดำก็ได้มารายงานให้พ่อปู่ทราบตั้งแต่คลิปก่อนๆโน้นแล้วนะคะท่านก็ยุ่งยากหลายอย่างพ่อปู่ก็พระน้องกับพระหลานก็ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะคะ ก็ พยายามนะคะเมื่อเวลาพ่อปู่ลงประทับร่างก็ได้บอกแล้วท่านก็อนุมัติให้แล้วนะคะให้เอามาให้แฟนคลับให้ได้ครบทุกคน นะคะถ้าไม่ได้ครบทุกคนเนี่ยสาวดำก็มีความผิดนะคะเพราะว่าต้องได้ครบทุกคนค่ะเพราะทุกท่านที่ท่านสั่งมาน่ะของทุกอย่างมันอยู่ในกล่องหมดแล้วนะคะสต็อกแต่ทีนี้ว่า แต่ทีนี้ว่าของมันยังไม่ครบค่ะ ท่านสั่ง เหรียญพ่อปู่หรือว่าท้าวเวสสุวรรณโนหรือว่าตะกรุดเล็กอย่างเงี้ยคือไม่มีชิ้นหนึ่งเนี่ยสาวดำก็จะไม่ส่งนะคะต้องได้ครบทั้งทั้งสี่ชิ้นหรือห้าชิ้นที่ท่านสั่งค่ะสาวดำส่งไปทีเดียวท่านสั่งมาบางคนสั่งมาเป็นเดือนสองเดือนแล้วต้องกราบขออภัยอย่างสูงนะคะกรุณาให้อภัยสาวดำด้วยนะคะเพราะว่าสาวดำก็ทำงานหนักเหมือนที่ท่านรู้รู้นั่นแหละค่ะเหมือนที่ท่านติดตามคลิปสาวดำนะคะ แล้วโดยเฉพาะวัตถุมงคลไม่ครบสาวดำก็ไม่ส่งก็บอกตามตรงนะคะคือส่งไปเดี๋ยวก็จะได้ส่งอีกนะคะตอนนี้ของทุกอย่างมีครบแล้วค่ะมีครบแล้วนะคะพ่อปู่ได้ทำให้ทุกอย่างแล้วครบแล้วแล้วก็ให้ลูกสาวเอาไปแล้วค่ะให้น้องโอเอากลับบ้านแล้ววันนี้ วันนี้วันที่สิบเจ็ดนะคะ น้องโอกลับถึงบ้านนะคะก็คงจะเริ่มส่งเพราะว่าต้องไปไปอ่านในใบที่ติดอยู่กล่องนะคะว่าขาดของใครขาดอะไรขาดอะไรก็จะได้จัดของเนี่ยใส่ในกล่องให้ท่านให้ครบทุกคนให้ครบทุกชิ้นนะคะขอบคุณที่ท่านไหนได้ได้ รับแล้วท่านก็ไลน์มาบอกนะคะไม่ต้องโทรมาบอกนะคะเพราะสาวดำไม่รับโทรศัพท์นะคะ ทีนี้ ไลน์สาวดำนะคะไม่สามารถติดต่อกับแฟนคลับได้เป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือนค่ะเพราะฉะนั้นแฟนคลับเข้าใจสาวดำด้วยนะคะ อ่ามันมามาทีนี้ทำได้แล้วค่ะทำได้แล้วนะคะโอ้ยไปทำไม่ว่าจะเป็นที่ศูนย์ที่ อ่าที่อ่าร้านใหญ่ๆก็บอกทำไม่ได้อย่างโน้นโน้นนี่นั่น พอดีเมื่อวานนี้มีน้องอีกคนนึงที่เขารู้จักกับสาวดำตอนที่สาวดำไปอ่าโชว์นะคะไปร้องเพลงอ่ารับงานรับเชิญอยู่ที่แถวแถวฟาร์มจระเข้ที่กรุงเทพอะนะคะ มาเจอกันเมื่อวานนี้เขาเป็นนักข่าวนะคะน้องทศพลนะคะมาเจอพี่สาวดำที่ อ่าวัด วัดภูน้อยนะคะมาหาพ่อปู่พอดีเลยเขาก็เลยเอาโทรศัพท์เนี่ยไปทำให้ หลายสิ่งหลายอย่างเลยต้องโอ้ยขอบคุณเขามากๆเลยเขาทำให้แล้วค่ะแฟนคลับสามารถที่ โทรโทรเข้ามาหรือว่าไลน์ไลน์สาวดำจะรับเฉพาะไลน์เป็นเพื่อนกัน เรื่องอื่นนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องวัตถุมงคลต้อง ไลน์ไปที่น้องต้านะคะไปที่ช่องน้องต้านะคะอย่างเดียวนะคะสาวดำเอ่อถ้าจะสั่งวัตถุมงคลสั่งของเนี่ยสั่งไปที่ไลน์โน้นนะคะแต่ที่ปัจจัยท่านส่งมาที่ อ่าหมายเลขบัญชีอันเดิมค่ะของสาวดำนะคะหมายเลขบัญชีอันเดิมค่ะ นะคะให้แฟนคลับรับทราบตามนี้นะคะ เราจะเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมค่ะ นะคะจะถามอ่าเรื่องอะไรอย่างอื่นไม่ต้องถามนะคะท่านไลน์มาจิ้มไลน์มาสาวดำไม่มีเวลารับโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ขอร้องมากๆเลยท่านอย่าส่งรูปดอกไม้รูปโน่นนี่นั่นมานะคะว่ามันเต็มมันทำให้โทรศัพท์สาวดำนี่เต็มพอเต็มนะคะข้อความมันเต็มอะไรมันเต็มทุกอย่างเลยแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะ สาวดำไลน์อะไรไปหาท่านท่านก็อ่านไม่ได้แต่สาวดำลองส่งเป็นสิบคนยี่สิบคนเป็นร้อยคนนะคะเมื่อเกือบเดือนแล้วไม่มีใครอ่านของสาวดำได้เลยแต่ท่านส่งมาหาสาวดำเนี่ยสาวดำอ่านของท่านได้ แต่ตอบท่านไปท่าน ไม่สามารถจะรับข้อความหรือใดๆทั้งสิ้นของของสาวดำได้ทุกคนเลยมันก็เลยเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นสาวดำขอร้องนะคะว่าอย่าส่งดอกไม้ธูปเทียนอะไรแต่มีอะไรอย่าส่งมาค่ะนะคะรูปโน่นนี่นั่นคลิปโน่นนี่นั่นไม่ต้องส่งมาค่ะห้ามส่งมาเด็ดขาดนะคะเพราะถ้าส่งมาปั๊บเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเต็มมันแน่นอยู่เนี่ยนะคะเขาบอกว่าโอ้โหพี่ข้อความพี่อะไรพี่แน่นเอียดเลยแน่นจนโทรศัพท์นี่ไม่ติงคิงเลยเขาว่าอย่างนั้นนะคะคนที่เขาทำให้เมื่อวานเนี่ย นะคะมีทั้งข้อความมีทั้งท่านส่งไอ้ อะไรนะวิดีโอ ทุกรูปแบบที่ท่านส่งมาเนี่ยมันแน่นในโทรศัพท์ทุกทุกอันเลยนะคะไม่สามารถที่จะติงคิงได้เลยนะคะ อ่าสาวดำขอร้องนะคะท่านส่งมีอะไรสำคัญท่านจิ้มพิมพ์มาค่ะพิมพ์มาแต่อย่าโทรมาเพราะสาวดำไม่รับอยู่แล้วนะคะ จ้า สาวดำขอร้องนะคะว่าท่านอย่าส่งคลิป อะไรต่อมีอะไรมานะมือแขสาวดำไม่ชอบค่ะแล้วก็อย่าส่งดอกไม้อย่าส่งรูปโน่นนี่นั่นมาถ้าท่านส่งมาสาวดำบล็อกทันทีนะคะ ขอให้เข้าใจสาวดำสาวดำเป็นคนพูดตรงไปตรงมานะคะถ้าท่านส่งมาสาวดำจะบล็อกทันทีค่ะ บางท่านส่งมาเป็นสิบสิบอย่างน่ะวันหนึ่งอ่ะ อ่าทั้งรูปดอกไม้รูปคนรูปโน่นนี่นั่นเนี่ยคนคนเดียวเนี่ยลายเดียวเนี่ยส่งมาบางคนบางคนอ่ะสิบอัน อ่า วิดีโอก็ส่งมาเป็นสิบอันก็มีห้าอันก็มีทุกลายแล้วลายเนี่ยตั้งห้าพันคนน่ะท่านลองคิดดู นะคะขยะแน่นเอียดเลยนะทำให้สาวดำโทรทำให้โทรศัพท์สาวดำน่ะน็อกเลยค่ะไม่สามารถที่จะ อ่าตอบแฟนคลับได้เลยนะคะเอาเป็นนั้นว่าเข้าใจกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเดี๋ยวงวดหน้าเนี่ยนะคะพ่อปู่ท่านบอกแล้วค่ะว่าให้ หลานสาวนะคะตอบแทนน้ำใจหลานสาวที่ไปทำ อ่าสปาที่ไปทำบันไดให้ที่ไปตกแต่งอ่าศาลให้ท่านถูกใจนะคะสวยงามดีอกดีใจท่านบอกแล้วค่ะ นะคะ ค่ะสาวดำก็จะลง เลขมีสามคลิปเท่านั้นนะคะท่านจำคำพูดสาวดำไว้นะคะ สาวดำจะลงให้ท่านเฉพาะเลขพ่อปู่กับเลขหลวงลุงกับเลขพระน้องพระหลานเท่านั้น ในช่องของสาวดำพารวยจะไม่มีเลขที่อื่นนะคะ ยกเว้นแต่ว่าพ่อปู่ท่านอนุมัตินะคะท่านอนุมัติมาคือว่าท่านรู้จักกันก็มีของพ่อปู่อุปหาสราชวงศ์แล้วก็ของปู่องค์อาจ ย่า ดอกไม้นะคะ วันนั้นท่านบอกอยู่ว่าย่าดอกไม้ชื่อย่าอะไรนะวันนั้นชื่อย่า เดี๋ยวสาวดำคิดได้แล้วค่อยบอกคลิปต่อไปนะขอทุกๆท่านโชคดีค่ะ